สวัสดีค่ะ ดิฉันน้ำทิพย์ทองสำริดค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทเดวาเฮิร์บบริษัทเดวาเฮิร์บของเรานะคะ เป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ กลุ่มของยาหม่องน้ำมันนวด และแคปซูลสมุนไพรเพื่อสุขภาพต่างๆค่ะ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ประเภทยาหม่องน้ำมันนวดของเรานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นสูตรตำรับให้มีความเข้มข้นนะคะ ใช้แล้วได้ผลจริง โดยพัฒนาสูตรตำรับจากบรรพบุรุษนะคะที่สืบทอดมากว่า ยี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วก็ร่วมกับองค์ความรู้ด้านเภสัชกรรมแพทย์แผนไทยนะคะ ในช่วงโควิดนะคะ เนื่องจากว่ากลุ่มลูกค้าของเราส่วนใหญ่อะค่ะเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวลดลงไปอย่างมากเลยค่ะดังนั้นเราก็ถึงคิดที่จะแตกลายผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในความเชี่ยวชาญของเราและและองค์ความรู้ของเราทางด้านสมุนไพรนะคะ ไปในกลุ่มของเครื่องสำอาง ประจวบกับที่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์หลักของเราในกลุ่มของยาหม่องเนี่ยมีคู่แข่งเกิดขึ้นเยอะมากในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เราต้องหาผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาปรากฏว่าในพื้นที่อำเภอหัวหินของเราในเขตจังหวัดประจวบของเราเนี่ยปลูกว่านหางจระเข้เยอะมาก แต่ว่าปลูกเพื่อทำน้ำว่านกัน แต่ว่านหางจระเข้ของเรามีศักยภาพในการทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางโดยเฉพาะเจลว่านหางจระเข้พอมีโครงการ Bio-Based ขึ้นมาเนี่ยเราสนใจเป็นอย่างมากเลยเพราะเราต้องการคนที่จะมาช่วยให้คำปรึกษาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบให้กับเรา โดยเฉพาะเจลว่านหางจระเข้แต่ณระหว่างโครงการนะคะ ด้วยองค์ความรู้และที่ปรึกษาค่ะ เลยได้มันสามารถแตกลายไปอีกเป็นเทอร์มาคูสเปรย์โดยใช้น้ำว่านหางจระเข้บวกกับองค์ความรู้ของด้านสมุนไพรของเรา โดยใช้สารสกัดใบบัวบกมาช่วย และเดิมเลยอะค่ะเรามีความสนใจในส่วนของสมุนไพรกระดูกไก่ดำในในเดิมที่เรามีความเชี่ยวชาญเป็นหลักอยู่แล้วในเรื่องผลิตภัณฑ์คลายกล้ามเนื้อเราถึงทำผลิตภัณฑ์ต้นแบบตัวนี้เพิ่มไปด้วย หลังจากได้รับคำปรึกษาจากทางอาจารย์ที่ปรึกษาของโครงการแล้วนะคะจากผลการสำรวจตลาดและการ test ตลาดนะคะ เราได้ผลิตภัณฑ์ออกมา สาม ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ แบ่งเป็น สอง กลุ่มด้วยกันนะคะ คือกลุ่มแรกนะคะ คือเป็นกลุ่มของว่านหางจระเข้นะคะ โดยใช้ว่านหางจระเข้สดนะคะในอำเภอหัวหินนะคะ เป็นหนึ่งก็คือเจลว่านหางจระเข้นะคะสองก็คือเทอร์มาคูสเปนนะคะ ซึ่งสองผลิตภัณฑ์นี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงเครื่องสำอาง เราจึงใช้ชื่อแบรนด์ใหม่นะคะ ภายใต้แบรนด์ว่า พี แอล วี นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มของบาล์มสมุนไพรกระดูกไก่ดำนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์คลายกล้ามเนื้อนะคะ เราจึงคงใช้แบรนด์เดิมของเราค่ะ คือสมุนไพรคุณทิพย์และจากผลจากการ test ตลาดนะคะ ได้รับการตอบรับในผลิตภัณฑ์ของเจลว่านหางจระเข้แล้วก็บาล์มสมุนไพรกระดูกไก่ดำนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนตัวเทอร์มาคูสเปนนะคะ ยังต้องพัฒนาต่อค่ะ การต่อยอดเพิ่มเติมจากการพัฒนาโครงการครั้งนี้นะคะ อย่างประการแรกคือเราได้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบทางด้านเครื่องสำอาง โดยเฉพาะว่านหางจระเข้แล้วก็ได้แบรนด์ขึ้นมาหนึ่งแบรนด์คือ พี แอล วี ซึ่งเราคิดว่ายังมีศักยภาพในการผลิตผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของว่านหางจระเข้ได้อีกหลายผลิตภัณฑ์เลยในกลุ่มเครื่องสำอางไปต่อยอดได้ ส่วนในตัวของเทอร์มาคูสเปรย์เราก็เห็นเหมือนกันว่าเรายังพัฒนาต่อยังมีศักยภาพต่อค่อนข้างสูง ผลลัพธ์ในการเข้าโครงการครั้งนี้ในเชิงของรูปธรรมนะคะ ในเชิงของรายได้ที่เพิ่มขึ้น เราคาดการณ์ว่ารายได้เราน่าจะเพิ่มขึ้นจากผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราอ่ะประมาณเดือนละหมื่นนะคะ คิดว่าในอนาคตนะถ้าเราพัฒนาต่อเนื่องเราคิดว่าน่าจะได้ผลลัพธ์มากกว่านี้แน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะ กองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้ให้โอกาสเข้าร่วมโครงการ Bio-Based Product ครั้งนี้นะคะ เนื่องจากว่า บริษัทเดวาเฮิร์บของเรานะคะ เมื่อได้เข้าร่วมโครงการนี้นะคะได้รับผลประโยชน์เป็นอย่างมากอย่างสูงเลยค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทุกท่านนะคะ ที่สนใจที่จะพัฒนาธุรกิจของตัวเองนะคะ ยังมีโครงการดีๆ นอกจากโครงการ Bio-Based นะคะ ที่ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ ดูแลอยู่ที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะ ภายใต้โครงการยกระดับธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ ด้วยการประยุกต์ใช้โมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี นะคะ อีกหลายโครงการเลยค่ะที่น่าสนใจขอเรียนเชิญนะคะ